ใครเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันในไทยบ้างอะเริ่มจากปั๊ม PT กันก่อนนะครับ ก่อตั้งจากภาคใต้เมื่อก่อนชื่อว่าภาคใต้เชื้อเพลิง จนเปลี่ยนมาเป็นชื่อ PTG Energy ผู้ถือหุ้นใหญ่ 25%คือบริษัทรัชกิจโฮลดิ้งหรือตระกูลรัชกิจประการที่เป็นเจ้าของนั่นแหละครับ ถัดมาครับคือปั๊มเชลเป็นของบริษัท Royal Dutch Shell มีคำว่า Dutch เพราะก่อตั้งในเนเธอร์แลนด์เป็นร้อยปีมาแล้ว แต่ตอนนี้จดทะเบียนในตลาดหุ้นลอนดอนที่อังกฤษนะ ถัดมาคือ Caltex ครับเมื่อก่อนเป็นของบริษัทเชฟรอนบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ฝั่งอเมริกา แต่ล่าสุดครับถูกซื้อโดย SPRC ซึ่งก็มีผู้ถือหุ้นใหญ่ 60%คือเชฟรอน อ้าว คือเขาโยกย้ายธุรกิจกันเฉยๆอะถัดมาครับคือปั๊มเอสโซที่ก่อนหน้านี้เป็นของ Exxon Mobil บริษัทอเมริกาเหมือนกัน แต่ล่าสุดอันนี้ถูกซื้อซื้อจริงครับ โดยบางจากเข้าซื้อไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งบางจากหรือ BCP ก็ก่อตั้งในสมัยรัฐบาลพลเอกเปรม มีกระทรวงการคลังถือหุ้นใหญ่อยู่ แต่ค่อยๆ ลดสัดส่วนลงจนถึงตอนนี้ครับเหลือไม่ถึง 5%แล้ว และปัจจุบันเจ้าของใหญ่ของบางจากก็คือไทย NVDR และก็ประกันสังคมนั่นแหละประมาณ 14%ครับไทย NVDR คืออะไร เดี๋ยวไว้อธิบายคลิปหน้าแล้วกันนะ มาถึงพี่ใหญ่ของเราครับอย่างปตทเป็นของใครฮ่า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 ที่เขาว่าเป็นบริษัทของคนไทย เพราะมีกระทรวงการคลังถือหุ้นอยู่ 51%รองลงมาก็คือกองทุนรวมวายุภักษ์อีก 12%ซึ่งก็เป็นของกระทรวงการคลังอีกนั่นแหละ เพราะงั้นครับกำไรหรือว่าปันผลอีกประมาณ 60%ก็คือกลับเข้าประเทศเพื่อให้รัฐบาลเอาไปใช้อย่างคุ้มค่าพัฒนาประเทศของเราต่อไป เย้ก็ขอให้ใช้เงินได้อย่างคุ้มค่าแล้วกันนะ ฮ่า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 